นะคะทุกท่านคะก็กราบทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Channel กับดิฉัน Angel and Devil คนเดิมนะคะ แล้วก็กลับมากับ Shall We Date Wizard Death Heart นะคะ part ที่ 6 แล้วนะคะ เย้กับรุ่นพี่คลาสโกสเตนนะคะ รุ่นพี่สุดเข้มงวดปักนักโคตรนะคะ part 6แล้วค่ะ วันที่ 3 นะคะ เมื่อได้ครั้งที่แล้วเราก็ฟินไปกับ ฮาไปกับอีคางคกหัวสีชมพูใช่ไหม <laughs> อีคางคกสีชมพูที่อยู่บนหัวรุ่นพี่คลาส แล้วก็ ฟินกับฉากตอนท้ายเนี่ยเรามา ไอ้นี่กันต่อเลยนะคะ มาดำเนินเรื่องกันต่อ มาฟินต่อ รุ่นพี่คลาส ถือกระทาของเธออย่างนี้ อีกมือหนึ่งควรจะผ่อนคลายอย่างนี้ แม่งฉากนี้จริงๆด้วยฉากที่เห็นใน trailer ในขณะที่เขาถือมือ จับมืออีกข้างหนึ่งของฉัน หน้าอกของเขาก็กดลงมาที่หลังฉันด้วย นั่นไง อุ๊ย <laughs> ฟิน แม่งฉากในเชียไอแบบใน trailer อะใน trailer ที่ดูอะซึ่งไม่ยังภาพยังไม่ฟินเท่าอีฉากนี้เลยว่ะ เออโอเคแม่งฟินกว่าใน trailer อีกอะ <laughs> ร่างกายที่กว้างของเขา ปิดรอบๆตัวฉัน กล้ามเนื้อที่ firm ของเขากดลงมาที่ฉัน <laughs> ฉันรู้สึกถึงลมหายใจแผ่วๆของฉัน ที่ผิวฉันเลยล่ะ ฉันก็ค่อนข้างลืมไปแล้วนะว่าเขาว่าเป็นผู้ชายคนนึงอะ <laughs> ลืมได้ยังไงวะผู้ชายชัดเลยเนี่ย หรือถ้าให้คิดมากกว่านั้น หัวใจของฉันก็เริ่มเต้นแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะสิ เริ่มเต้นแรงขึ้น โอ้มันไม่เต้นแรงได้คงไม่เจอขนาดเนี้ย เราดูคัสทำหน้า เราดูเขาทำหน้านะเว้ย เดี๋ยวดูมิกเซอร์ก่อนเอ้ยมิกเซอร์ปรับแล้วนี่หว่า เดี๋ยวดูก่อนนะคะเพื่อความมั่นใจ 3โอเค แล้วดูเขาทำหน้า แล้วดูเขาทำ จำไว้นะ สิ่งสำคัญที่สุด คือการจินตนาการในหัวของเธอ คิดเกี่ยวกับว่าเธออยากให้มันใหญ่แค่ไหน เธออยากให้มันไปที่ไหน นึก แล้วก็ นึกมันให้ออกก่อนที่เธอจะร่ายเวท ดูหน้า แล้วหน้าแบบ โอเค เป็นกูกูก็ใจเต้นว่าเป็นกูกูก็ฟินวะ เธอยังอ่อนเกินไปเหลาะหลวมเกินไป ฉันทำไม่ได้หรอกถ้าเธออยู่ไกลกันขนาดเนี้ย เข้ากับลมหายใจของฉัน เข้ากับลมหายใจของฉันด้วย เข้ากับลมหายใจของฉันด้วย ฟินเวอร์อะไรนะ เขาเข้ามาใกล้ฉันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ ลมหายใจที่แผ่วเบาก็ โดดมาโดนหูของฉันโอ้โห ถึงแม้ว่ามัน กระเสือกหรือแม้ว่ามันจะเป็นการกระเสือกกระสนที่จะ ทำให้การหายใจของฉันช้าลง หลังระหว่างที่ฉันสามารถที่จะผ่อนคลายได้ ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้ว ดี ทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ เขาถอยหลังกลับไปจากชั้น239ตอนนี้ ก็พยายามที่จะเรียนรู้วิธีหายใจแล้วสินะ ที่ถูกต้องแล้วสินะแต่คือไอ้สลักนี่มึงก็เสือกกระสนเลยเหรอโอ้โหแม่งแรงว่ะ โอ้พระเจ้าใจร้ายจังเลยอ่ะ พวกไอ้แบบสลักคือหมายถึงว่าพวกที่กระเสือกกระสนนะคะแบบหัวใจแบบเขาพูดรุนแรงมาก ทำไมหัวใจของฉันถึงต้องเต้นแรงเพราะว่าบางคนเนี่ยเพราะว่าคนอย่างเขาด้วยเนี่ย พยายามอีก โอเคค่ะ โอ้ อะไรนะ อ้อสายลมแห่งความโกรธเกรี้ยวเอ๋ยจงลุกโชนขึ้น จงลุกโชนขึ้นไปเหมือนหัวใจของฉันเลย ถุยไม่ใช่แล้ว <laughs> พอเหอะ ข้ามไปเถอะ ฉันตวัดไม้กายสิทธิ์ของฉันผ่านอากาศระหว่างที่จินตนาการทอร์นาโดในหัวของฉัน ลมหมุนอันเล็กๆก็เกิดขึ้น ที่ปลายไม้กายสิทธิ์ ฉันทำได้แล้ว มีสติหน่อยสิ อย่าดีใจกับของแค่นั้นสิ ค่ะท่านฉันถูกบังคับให้ ฉันยังอยู่กับการควบคุมมันพยายามที่จะมีสติดังนั้นมันก็จะไม่เคลื่อนไปไหน มันทำให้ นี่มันทำให้ฉันสูญเสียพลังเวทของฉันมากเลยนะเนี่ย ทำให้อยู่นานได้มากกว่า10 วิโอ้โหค่ะท่าน 9 8 7 6 5 4 3 2 1เธอหยุดแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะพูดเบาๆเราต้อง เธอหยุดแล้วตอนเนี้ย ฉันลงไปนอนบนพื้นแล้วก็พยายามที่จะหายใจ ระหว่างนั้น ทอร์นาโดก็ได้ ปลิวหายไป ไปกับสายลม เห็นหรือยัง เธอสามารถทำมันได้ แต่เธอก็แค่ ถึงแม้เธอจะสามารถทำมันได้ แต่เธอก็ไม่สามารถ ทำให้มันเกิดขึ้นได้นานมากๆ มันจะเป็นการ นี่เป็นการบ้านสำหรับเธอ อ้าวการบ้านเหรอการบ้าน ฉันยังไม่ทำอย่างฉันไม่สามารถทำอย่างนี้ทั้งวันได้หรอกใช่ไหม การฝึกจะเป็นการฝึกการทำ อะไรอะ การฝึกจะทำให้ อุ้งมือของเธออะไรเนี่ย การฝึกก็คือการทำให้เวทมนต์มันอยู่นานกว่านี้อีกหน่อยโอเคด้วยอุ้งมือของเธอ จริงจังอ่ะจริงจังเอาจริงดิ no way no way ก็คอมเพลนไม่ได้เราต้องตอบว่าโอเคอ่ะ โอเค ฉันคิดว่า อย่างแน่นอนแล้วว่าเธอจะสู้ก็สู้ดิวะไม่งั้นถูกยอมรับได้ยังไง ก็ได้ ฉันจะไม่ ก็ใช่อะสิฉันก็ไม่สามารถเข้าได้ที่นี่อะสิถ้าฉันไม่ ใช้เวทมนต์ของฉันได้อย่างดีเยี่ยมอะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะได้ยิน นี่อาจจะเป็นความหวัง สำหรับคุณทั้งหมดก็ได้นะ สำหรับเธอทั้งหมดก็ได้นะ เอาความมุ่งมั่นอย่างนั้น ใส่เข้าไปในการบ้านซะ ฉันทำให้ดีที่สุดค่ะ อย่าคิดว่าเธอจะสามารถ ไม่ทำการบ้านได้นะ ฉันจะทดสอบเธอพรุ่งนี้โอ้โห ว่าอะไรนะเอาจริงดิ <laughs> เธอมีคำถามกับฉันหรือไง ไม่ โอ้ยการฝึกเนี้ยมัน เข้มงว มากๆเลยนะเนี่ย โอ้ตกลง กลับไปที่หอพักของเธอซะ มันเริ่มจะมืดแล้ว ค่ะ ค่ะ รอบข้างของพวกเราถูกล้อมรอบไปด้วยความมืด ที่ กำลังจะทำให้ ที่กำลังจืดจางพระอาทิตย์ตกนี้ที่จืดจาง ในวินาทีนั้น ฉันไม่มีความคิดเลย ว่ามันจะช้าถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ หัวกระต่ายของเธอ มันเป็นความผิดพลาด อ๋อ ฉันเอา อ๋อ หัวกระต่ายหมายถึงว่าหัวกระต่ายของเรามันหายไปแล้วอ่ะ คือแบบว่าง่ายคือ หูกระต่าย อ๋อ หูกระต่ายหายไปหรือเปล่าวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวอ่านเนื้อเรื่องไปก่อนนะคะระหว่างฉันเอามือของฉันไปไว้บนหัวของฉันฉันสังเกตว่ามันยุ่งเหยิงแค่ไหนจากไอ้เวทมนต์ลมเมื่อกี้นี้ออกหมายถึงว่าปกติแล้วเราจะมัดจุกสองข้างเป็นเหมือนหูกระต่ายตอนนี้แม่งผมยุ่งหมดแล้วอ่ะ <laughs> อ๋อ ฉันควรผูกมันอีกครั้งหนึ่งนะ มันดีขึ้นละ ฉันปล่อยผมของฉัน แล้วก็ ทำให้มันเป็น อ๋อเหมือนกับแบบผูกเอียงข้างอ่ะให้เป็นหางแบบ ผูกเอียงข้างที่ผูกเป็นต่างญี่ปุ่นอะผูกเอียงไปข้างนึงอะ หลังหูซ้ายของฉันหลังหูขวาของฉัน เธอไม่ผูกเหมือนปกติเหรออ้าวแล้วทำไมวะ มันยากที่จะผูกทั้งสองข้าง ในด้วย ให้สูงเท่ากันโดยไม่มีกระจกอ่ะ โอ้ฉันรู้ แต่ฉันชอบ ไอ้ที่เป็นปกติมากกว่า บอกเลยว่าชอบอะบอกเลยว่าชอบอะ ฮะ มันทำให้เธอดูเหมือน อะไรเนี่ย impressive impressive เหรอ เหมือนให้ทำให้เธอดู อะไรวะ impressive นี่คืออะไรวะ แล้วมันก็เข้ากับเธอนะ เฮ้มันทำให้ดูติงตองด้วยเปล่าวะ ไอ้ นั่นเป็น คำหนึ่งที่มากเกินไปจริงๆเหมือนกับเหมือนง่ายๆว่าทำให้เธอดูติงตองอ่ะมันเข้ากับเธออะไรมันเนี่ย <laughs> ใจร้ายว่ะไปแล้วตอนนี้ ฉันยังมีสิ่งต้องทำใน academy อีกนะ แน่นอนค่ะ อย่าลืมที่จะทำการบ้านของเธอด้วยล่ะ โอเค อย่าพูดอย่างนั้นสิ ดีขึ้นแล้ว เจอเธอพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ โอ้ใช่ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งพรุ่งนี้นี่ทำไมหูฟังกูอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะ มึงติดระดับอีกแล้วนะ อย่านะ นะคะ ก็โอเคแล้ว ปล่อยมันไป แค่คิดเกี่ยวกับว่ามันจะรู้สึกยังไงระหว่างที่ฉัน มันเหมือนกับว่าฉันรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังมีอะไรอยู่บนหัว มีบันไดอยู่บน อะไรนะ เหมือนกับแบบมีอะไรวางไว้บนไหล่ของฉันทั้งสองข้างเลยอะ ขอบคุณค่ะรุ่นพี่ค่ะพี่เพอร์เฟกต์เจอคุณพรุ่งนี้นะคะ ดูแลตัวเองด้วย เขาหันไปอย่างเชื่องช้าแล้วก็ตรงไปกลับไปที่ตึกของคาเดมี่ ฉันควรกลับห้องแล้วตอนนี้ กลับเข้ามาในห้องของฉัน เอมิเลียได้หลับไปแล้วบนเตียง ฉันทำการบ้านของฉันดีกว่า หลังจาก ที่เขา ตอนนั้นเขาพูดว่าเขาจะทดสอบฉันพรุ่งนี้เหรอ ฉันไม่อยากที่จะทำให้เอมิเลียตื่น ฉันจะไปฝึก ที่ บนอะไรเนี่ย ฉันจะไปฝึกที่ริมอะไรเนี่ย ริมสักอย่างอะ ริมระเบียงแล้วกัน อ๋อ มันบอกให้เอาแบบทอร์นาโดขนาด อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ มันบอกว่า ไอ้บอก size of my palm เนี่ย คือแบบให้เอาไอ้ทอให้เสกทอร์นาโดอะประมาณแบบขนาดประมาณอุ้งมือฉันอะ ที่นี่เป็นไงอะโอ้ใช่ ทอร์นาโดขนาดเข้ามืออุ้งมือของฉัน ฉัน มอง ฉันเอาสถานที่ที่เราไปเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็เริ่มยกคาถาของฉันขึ้นมา จินตนาการมันสิ รูปแบบจินตนาการในหัวของฉัน โอ้สายลมที่กดเกี้ยวเอ๋ย จงเกิดลมหมุนเล็กๆขึ้น ทอร์นาโดเวนโตส เทอร์โบเวนโตสสิไม่ใช่ทอร์นาโด ทุย ทอร์นาโดอันเล็กๆเกิดขึ้น เมื่อฉัน เสก เมื่อฉันตวัดคาถาของฉัน ฉันทำมันได้แล้ว อุ้ย ฉันต้องใจจดใจจ่อนี่นา ฉันใจจดใจจ่อกับทอร์นาโด โดยการ เสกมันผ่านไม้กายสิทธิ์ของฉัน ฉันคิดว่าฉันได้แล้วแหละ ยังไงก็ตามหลังจาก5นาทีที่ ยังไงอะหลังจาก5นาทีที่ฉันเสกมันขึ้นมา ฉันก็หมดแรง แล้วเวทมนต์ทั้งหมดของฉันที่ใช้ไป ลมหมุนเล็กๆก็ แตกสลายไปกับสายลม ฉันเหนื่อยอย่าง เด็ดฉันเหนื่อยมากเลยอะแต่เฮ้ในที่สุดฉันก็ทำได้นี่ ฉัน control ฉันควบคุมมันได้นานกว่าเมื่อกี้นี้อีกนะเนี่ย ฉันคิดว่าฉันต้องขอบคุณรุ่นพี่ค่ะที่ Perfect สำหรับช่วยฉัน มากขนาดเนี้ย ถึงแม้เขาจะเข้มงวดมากแต่เขาก็ พยายามที่จะช่วยฉันจริงๆ ถึงแม้ว่า บางทีอาจจะเป็นคนดีจริงๆก็ได้ เอาเทียเลอร์แล้วค่ะ ฉันไม่เคยคิดนะว่า Perfect รุ่นพี่คะที่ Perfect จะมีมุมดีๆกับเขาด้วยอ่ะ <laughs> ก็ดีนะเขาเป็นพี่ชายของฉันมันฉันก็รู้เกี่ยวกับสิ่งนั้นแหละแต่เขาก็ไม่เคยแสดงให้มันเห็นกับนักเรียนคนอื่นๆเลยอะสิ มันเหมือนกับว่า เธอจะแตกต่างกับคนอื่นสำหรับเขานะแต่ว่าพวกเขาเป็น buddy กัน อาจจะละมั้ง หรือบางทีมันอาจจะเป็นอย่างสิ่งอย่างนั้นจริงๆ เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้หรอก หัวข้อของเรื่องต่อไปคือ ค่ำคืนที่ เงียบเหงาค่ำคืนที่โดดเดี่ยวของพวกเขา เงียบเหงากับเธอเหรอคลอส ไม่ เขาจะไม่ทำอย่างนั้นแน่อะไรของมันอีลัสมันวะอีเลียสมันวะไม่ใช่อีลัสอีเลียส มันจะต้องหนักมากแน่ๆ มันจะต้องยากมากแน่ๆ ที่จะแบบ โดยในฐานะน้องชายคนเล็กของเขาอะไรวะเนี่ย มันจะต้องยากที่จะ แบบยอมรับได้ประมาณนี้มากกว่าละมั้งเอาละค่ะก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาไว้กันต่อคลิปหน้านะคะ Story Ticket ไอ้3อันเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ใช้ ในการแคสเกมครั้งหน้านะคะ แม่งหมุนแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ แม่งหมุนแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะอะไรวะ นะคะก็ขอแถมอะไรอีกหน่อยนะอันนี้เห็นชื่อเฟซไม่เป็นไรช่างมัน เพราะว่าเป็นเฟซที่ไอ้นี่อยู่แล้วที่ใช้แคสเกมอยู่แล้ว คุณได้รับจดหมาย โกเซนแฟมิลี่ ไอ้นี่นะคะตัวเราก็บอกว่าอันนี้จะทำเสริมท้ายคลิปนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะถ้ามันมีขึ้นมานะคะ ทำไมแม่งต้องนี่ด้วยวะ ขึ้นไปดิรุ่นพี่เห็นรุ่นพี่คะคือหลอกเราไม่ถนัดตาเฮ้ยไม่ใช่แล้วมึงปากร้ายชิบหาย จะชมกูว่าน่ารักดีๆก็ไม่ได้แม่งบอกกูติงตอง <laughs> เอานะคะก็ ครอบครัวโกเซน มีความเป็นครอบครัวที่มีความสำคัญกับโกลเด้นไนรูอย่างมาก ฉันคิดว่าทุกๆคนในอาณาจักรนี้คงรู้จักชื่อครอบครัวของพวกเขาครอบครัวนี้ หัวหน้าครอบครัววอเตอร์โกสเตน เป็นอะไรเนี่ย เป็นพ่อมดที่มีชื่อเสียง จากการสร้าง อะไรเนี่ย อะไรจากการสร้าง อุปกรณ์เวทมนต์ที่เป็นกระจกและน่าสนใจมากๆ เขาคือพ่อของอีเลียสและคาส โกสเตน ครอบตระกูลโกสเตนนั้น ถูกฝึก เวทมนต์ ตั้งแต่อายุยังเด็กมากๆ ดังนั้นหมายถึงว่าพวกเขาก็เป็นที่ต้อนรับของ อะคาเดมี่ และพวกเขาก็เพิ่งเป็นสมาชิกของ อะไรนะสมาชิกเพิ่งเขาก็เป็นเพิ่งเป็น โกเดนสมาชิก ไอ้พวกแบบเก่งกาจอะผู้ใช้เวทที่เก่งกาจของโกเดนในรูดิกด้วยเอาละค่ะก็ขอจบจูเนอร์ไว้ที่เท่านี้นะคะ <laughs> เอาไว้มาต่อกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน part 7นะ part 7นะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน part 7ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือ subscribe กันด้วยนะคะ หรือกดแชร์ก็ได้อะนะคะ ให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ว่ามีchannel นี้อยู่นะคะ เอาละค่ะทุกท่านคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้านะคะก็อย่างที่บอกนะคะ ให้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ขอให้หล่อวันหล่อคืน สวยวันสวยคืน น่ารักวันน่ารักคืนนะคะ เอาละค่ะ พอเหอะ ไปแล้ว บ๊ายบาย